สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันมาตรียาสุวรรณธารารัตน์ในสารคดีสลากสรรสร้างเพื่อสังคมเหมือนเช่นเคยค่ะ อีกหนึ่งภารกิจหลักของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นก็คือภารกิจการออกรางวัลนั่นเองนะคะ และการออกรางวัลในทุกๆ ครั้งเป็นไปตามมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า ที่มีทั้งความโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ในทุกขั้นตอนค่ะ โดยทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเชิญผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานภายนอก ทั้งหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ผู้แทนสื่อมวลชน และผู้แทนภาคประชาชน เข้ามาเป็นประธานกรรมการและกรรมการออกรางวัล เพื่อเข้ามาร่วมตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆ และเป็นสักขีพยานในการออกรางวัลในทุกๆ ครั้งค่ะ สำหรับการตรวจสอบก่อนการออกรางวัลนั้น โดยประธานกรรมการออกรางวัลในแต่ละงวด จะเป็นผู้กำกับดูแลการออกรางวัล และตรวจสอบความเรียบร้อยของอุปกรณ์ในการออกรางวัลอย่างละเอียดและยังมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี ใช้เครื่องมือตรวจหาวัตถุหรือสิ่งแปลกปลอมในลูกบอล และตลับทึบแสงรวมถึงอุปกรณ์ในการออกรางวัลทุกชิ้นที่ใช้ในการออกรางวัล โดยการตรวจสอบในแต่ละครั้งจะมีสื่อมวลชนเข้ามาร่วมเป็นสักขีพยาน และนอกจากนี้ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยังจัดให้มีการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลสัญจรหรือสลากสัญจรไปยังจังหวัดต่างๆ เพื่อให้ประชาชนทั่วประเทศได้เห็นถึงทุกๆขั้นตอนของการออกรางวัล และยังได้ชมการออกรางวัลอย่างใกล้ชิด เพื่อแสดงถึงความโปร่งใสชัดเจน ตรวจสอบได้ โดยภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ สลากสัญจรจะเดินทางไปออกรางวัลกันที่จังหวัดชุมพร จังหวัดมหาสารคาม และจังหวัดสระบุรีอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมดีๆจากทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ของเรานะคะ ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ